เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรในธรรมจักรภูผา ฟังธรรมะกัน แบบสบายสบาย อะไรเป็นที่สบาย แก่จิตใจเป็นที่สงบแก่จิตใจ ก็พึงทำสิ่งนั้นเถอะ คำว่าสบายนั่นก็คือปราศจาก กิเลสมาก่อกวน ปราศจากเรื่องยุ่งเหยิง ปราศจากความคลุกคลี เป็นผู้ปรารถนาวิเวก เป็นผู้สมถะสันโดษ ทรงธรรมทรงวินัย เรียกว่าสบาย หรืออย่างหนึ่ง พูดเป็นภาษาที่พูดกัน คล้องๆจองๆก็คือเป็นสถานที่ ให้เราได้อรรถได้ทำได้อรรถก็คือได้ศึกษาได้ฟังได้เข้าใจ ได้ธรรมะ ก็คือได้รู้จักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้เรียกว่าสบายสบาย สถานที่สบายสบายแก่เรา ก็เป็นสถานที่ ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ได้ทำสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ ที่ท่านเรียกว่า ท่องอาคมทรงวินัย เป็นสถานที่ท่องอาคมทรงวินัย อาคมก็คือถึงธรรม ทรงวินัยก็คือถึงพระวินัย สถานที่สบายสบายก็เป็นสถานที่ท่องอาคมทรงวินัย ท่องอาคมก็คือท่องพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระสูตร อย่างเช่นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อนัตตลักขณสูตรอดิตตปริยายสูตร มหาสมัยสูตรปรินิพพานสูตร ธรรมนิยามสูตรสติปัฏฐานสูตรอย่างนี้เป็นต้น สถานที่เราได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติ ได้มีความเข้าใจ ในเรื่องต่างๆที่เรียกว่าท่องอาคมทรงวินัย นี่เรียกว่าเป็นที่สบายแก่ตัวเรา เป็นสถานที่เรากำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก เรากำหนดไม่ยาวไม่สั้น ไม่กดทับเราเอาให้สบายสบาย ก็เป็นความสบายใจจิตใจของเรา นั่นเรียกว่าสบายแก่ตัวเรา เหมือนตัวเรานี่แหละ อย่างใดสบายกับตัวเราการอยู่การกินแบบไหน ที่มันสบายเราก็เลือกการอยู่การกินแบบนั้นนอนแบบไหนมันสบาย สบายคือมีสติด้วย เราก็นอนแบบนั้นนั่งเดินยืน หรือทำอะไรเป็นที่สบายใจใจของเรา เราก็เลือกสรรทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นให้สำเร็จ ให้สำเร็จ ให้เป็นผลแก่ตัวของเราจิตของเราใจของเรา นี่เรียกว่าสบาย สบายตัวสบายจิตสบายใจของเรา ย่อมเป็นความอยู่ร่มเย็นเป็นสุขแก่ตัวของเราเรียกว่าวิหาระ วิหาระก็คือเป็นที่อยู่สบาย เป็นที่ปฏิบัติ อย่างเช่นเราสร้างมหาวิหารอย่างนี้ ก็ให้เป็นที่อยู่สบายเป็นที่ปฏิบัติ เป็นที่ขัดเกลา เป็นที่สงบ เป็นที่สะดวก หลายอย่างหลายประการ ทั้งเสนาสนะก็สะดวกทั้ง จีวรบิณฑบาตยารักษาโรคก็สะดวก ก็เป็น สิ่งที่น่าอยู่และก็สิ่งที่ประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม ก็เป็นที่สบาย ถึงได้บอกว่าสถานที่สบายนั้น ก็เป็นสถานที่ที่เรียกว่า อปิชตาให้เราไม่โลภโกรธหลงอะไรมากนัก คือมันไม่ส่งเสริมให้เราเกิดความโลภความโกรธความหลง ไม่ให้เกิดราคะตัณหา ถ้าเราอยู่ไปอยู่ในที่แห่งหนึ่ง มันไปแต่เครื่องล่อ เราก็อยู่ไม่เป็นสุขหรอก หรือไปอยู่ในที่แห่งหนึ่ง ที่คนมักจะสร้างความโกรธอิจฉาริษยากัน ก็ขยับตัวเราออกไปเสียจากที่ตรงนั้น สถานที่ที่ ส่งเสริมให้ โลภโมโทสันให้อยากได้นู่นได้นี่ เหมือนเราเดินไปที่ไหนที่มันมีแต่เครื่องล่อให้เราอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็อย่าไปเสีย มันก่อให้เกิดความโลภ โลภโมโทสัน <coughs> ความโกรธ ความหลงมัวเมา สิ่งไหนที่จะเป็นเครื่องฉาบทาจิตใจของเรา ให้เราหลงมัวเมาลุ่มหลงไปกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็หลบมันไปเสีย เดี๋ยวไม่ไปมันก็แล้ว เราก็หาที่สบายสงบสว่าง เพราะกิเลสมันเกี่ยวกับจิตใจของเรา อย่างตาเห็นรูปอย่างนี้ ตาถ้าไม่เห็นรูปจิตมันก็ไม่กระเพื่อม ถ้าตามันทำงานเมื่อไหร่ตาเห็นรูป ตาเห็นรูปจิตมันก็เห็นตามไปด้วย ที่จริงเพียงตาเนี่ยมันไม่เห็นอะไรหรอก มันอาศัยความกระทบกับอารมณ์ต่างๆหูฟังเสียงอย่างนี้ ที่จริงหูมันไม่ได้มีรู้เรื่องอะไรหรอกจิตนั่นแหละรู้ ถ้าหู ไปได้ยินเสียงที่ย้อนมาสองอย่างนี้มาเจอกัน ลำพังหูเนี่ยมันไม่ได้ยินอะไร มันต้องมีคู่ของมันคือเสียง ลำพังตามันก็ไม่มีอะไร มันก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอก มันต้องมีรูปซะก่อนตามันถึงจะเห็น จมูกกับกลิ่นเหมือนกัน จมูกเฉยๆเนี่ยถ้าไม่มีกลิ่นมามันก็ไม่รู้เรื่องหรอก ลิ้นเหมือนกัน ถ้าไม่มีรสให้มันลิ้มมันไม่รู้รสหรอก กายกับสัมผัสที่ถูกหนาร้อนอ่อนแข็งกับร่างกายของเรา ถ้าไม่มีอะไรมาสัมผัสกายมันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอก ใจกับธรรมารมณ์ อารมณ์ที่เป็นอารมณ์เรียกว่าธรรมารมณ์ประกอบกับใจของเรา ถ้าไม่มีอารมณ์เหล่านี้มันกระทบใจมันก็ไม่มีอะไรกระเพื่อมหรอก แต่ทุกอย่างสิ่งทุกอย่างที่มันวิ่งประสานกันนั้นมีใจอยู่ สองอย่างนั้นต้องครบกันและใจก็ไปสัมผัสเป็นสาม นั่นแหละมันถึงจะเกิด ราคะตัณหาโลภโกรธหลงรักชังโกรธเกลียด อันนี้ธรรมะจึงเป็นที่สบายเข้ามาให้ทันมันรู้เท่ามันทันมัน รู้ทันของพวกนี้แหละนะรู้ทันใจของเรา ท่านจึงว่าไปหาสถานที่สงบสบายเป็นวิหาระ เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติ เป็นสถานที่ให้เรามีเวลาท่องอาคมทรงวินัย ทรงมาติกา <coughs> ทรงศีล โดยเฉพาะท่องอาคมทรงวินัย เป็นสถานที่เราได้ศึกษา อาคมะนั่นแปลว่าถึงธรรม ถึงข้อประพฤติปฏิบัติ ทำให้มันถึง ไปให้มันสุด ขุดให้มันถึงภาษากรรมฐาน ไปให้มันสุดหมายความว่าเราทำอะไรเราก็ทำให้มันถึงที่สุดของมัน ขุดให้มันถึง ขุด รากเหง้าของกิเลส คืออกุศลมูลในใจของเราในขุดให้มันถึง ขุด ความโลภความโกรธความหลงที่เรียกว่าอกุศลมูล ขุดให้มันถึง ไปให้สุดบ้านไปให้สุดทางสุดบ้านก็คือมนุษย์ ที่มนุษย์อยู่เราไปให้มันสุด รู้ให้มันสุด ว่ามันมีประโยชน์อะไรมากน้อย สุดบ้านสุดทางก็ไปสุดทางก็คือนู่นแหละ สุดทางก็มรรคปฏิปทาไปจนสุด สุดทางปลายทางแห่งธรรมก็คือพระนิพพาน เรียกว่าสุดทางแล้วล่ะ ไปให้มันสุดขุดให้มันถึงสุดบ้านสุดทาง สุดเขตสุดแดน นิพพานิบานะฉัตขิกิริยาจะ ทำพระนิพพานให้แจ้งในตัวของเรา นี่แหละการถอดเสี้ยนหนามหรือความสบายสบาย ท่องอาคมทรงวินัยในใจของเราเอาไว้ ในแต่ละวันเราได้ท่องบทสังวัตยาย เราได้ปฏิบัติ เราได้รักษาพระวินัยในตัวของเรามากน้อยแค่ไหน นี่เราจึงต้องทำให้มันสบายสบายในตัวของเรา วิชาเหล่านี้พระพุทธเจ้าสอนให้มนุษย์สบาย อยู่สบาย ตายสะดวก อยู่สบายตายสะดวก แต่ชีวิตวันหนึ่งวันหนึ่ง ก็ได้สรรสร้างคุณงามความดี ความดีก็ทำมันไปจนตายนั่นแหละอาตมาชอบพูด กิเลสก็ละมันไปจนตายนั่นแหละ ความดีถ้าลมหายใจเรายังมีอยู่เราก็ทำมันไปจนตายนั่นแหละ ตายตรงไหนก็ตรงนั้น กับสังขารอันนี้ กิเลสก็ละมันไปจนตายสู้มันไปจนตายละมันวางมันไปจนกระทั่งเราตาย เราก็ละมันจนกระทั่งสังขารเรานี้เสื่อมไปสิ้นไปก็ตามเถอะ กิเลสเราก็ละมันไปจนตายเหมือนกัน นี่แหละไปให้สุด ขุดให้ถึง ไปให้สุดบ้านไปให้สุดทาง ความดีก็ทำมันไปจนตายนั่นแหละ ไปให้มันสุดนะสุดหมายความว่าเราทำจนถึงที่สุดของเรา ละวางเราก็ละจนถึงที่สุดของเราเหมือนกัน ทำให้มันเต็มที่ เต็มกำลังความสามารถของเรานี่เรียกว่าท่องอาคมทรงวินัย ไว้ในตัวของเราให้มีอาคมนะ ให้มีบทภาวนาเนี่ยอาคมอาคมะนี่ถึงอัตถึงธรรม ให้มีภาวนาอยู่ในใจของเราให้มีพุทโธธัมโมสังโฆ ให้มีพุทธานุสตินะในตัวของเราธัมมานุสตินะ สังฆานุสตินะระลึกในตัวของเราอยู่โดยตลอดเวลา ระลึกอยู่เสมอในจิตของเราใจของเรา นี่เราจะเป็น เจดีย์เคลื่อนที่ได้นะ เป็นมหาเจดีย์เคลื่อนที่ได้นะ เป็นพระธรรมเคลื่อนที่ได้นะเป็นพระวินัยเคลื่อนที่ได้นะ เป็นธรรมเป็นวินัยไปตลอดสายตลอด จิตของเราจนกระทั่งเราปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ไปเสียหมด นั่นแหละและข้อประพฤติปฏิบัติ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ มันเป็นเรื่องสะดวกสบายสงบสว่างในจิตใจของเรา เป็นเรื่องไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่กระสับกระส่ายในตัวของเรา ให้เราอยู่เย็นเป็นสุข ให้เรามีสติอยู่กับตัวของเรามีปัญญาเป็นเครื่องคุ้มครอง มีความอดทนเป็นบรรทัดฐานในตัวของเราที่จะได้สรรสร้างคุณงามความดี นี่แหละวันนี้จึงพูดถึงว่าธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้น ท่านสอนให้เราสบายสงบสว่างเหลือเกิน และข้อปฏิบัติท่านก็สอนแบบ ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรเลย อปิชตา เป็นผู้ปรารถนาน้อย ไม่เป็นผู้โลภโมโทสันอะไร ปวิเวกตาเป็นผู้ปรารถนาวิเวก วิเวกก็คือ สงบสงัดเปลี่ยวกายเปลี่ยวจิตของเรา กายะวิเวกก็สงัด กายของเรา อยู่เปลี่ยวๆเดี่ยวๆบ้างสงบสงบบ้างวันวันหนึ่ง จิตวิเวกสงบทางจิตใจของเราไม่มี กิเลส มาก่อกวนจิตใจของเราให้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย เครื่องก่อกวนเครื่องกังวลเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งใหญ่ ไม่มีปริโภทกังวลในใจของเรา อุปธิวิเวกสงัดกิเลสนี้เป็นขั้นยอด คือสมาธิภาวนาของเราแกร่ง ฌานญาณแกร่งอันนี้เรียกว่าอุปธิวิเวกสงัดจิตใจของเรา นี่ปวิเวกกา สันตุติตาก็สันโดษ สันโดษในลาภสักการะชื่อเสียงเกียรติยศ ก็เป็นผลสันโดษไม่ขวายคว้าไม่แสวงหาของพวกนี้ ซึ่งผู้มีแล้วก็ไม่เห็นได้ดิบได้ดีอะไร ผู้มีแล้วได้แล้วก็อย่างนั้นแหละ ก็ตายไปกับสิ่งเหล่านั้น เราเอาคำชมเชยในตัวเราคือข้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อย่าไปเสาะไปแสวงหาบางคนเสาะแสวงหาเหลือเกิน ยุ่งวุ่นวายกับของพวกนี้เหลือใจ น่าเหลือใจน่าเหลือเกินนะ อันนี้ก็เรียกว่าสันตุติตา เป็นผู้ยินดีตามมีตามได้ ไม่ว่าจะเป็นลาภผลที่เกิดขึ้นอะไรก็ตาม ก็เป็นผู้ยินดีตามนั่นแหละ ในจีวรเสนาสนะอาหาร เครื่องนุ่งห่มอะไรอะไรเพื่อปากเพื่อท้องก็ สันโดษ ไม่ละโมบโลภมาก ไม่พุงโตไม่อมเอาไว้ในสิ่งพวกนี้ ให้เราจางเราคลายออกในตัวของเรา สันตุติตานี่ก็สำคัญมากกับความสบายในตัวของเราอสังสคณิกาก็ไม่คลุกคลี ถ้าอยากมีความสุขอย่าไปยุ่งกับคนมาก อย่าไปรู้จักกับคนเยอะๆยุ่งๆไม่ต้องไปปรารถนาสิ่งพวกนั้น ว่ามีคนเยอะคนยุ่ง มีคนรู้จักมาก รักมากชอบมาก แล้วมันจะได้ดิบได้ดีไปกับของพวกนั้นมันไม่มีทางหรอก งั้นพระพุทธเจ้าไม่สอนให้ไปหลบไปหลีก นะ อาสั้นลีนานะ ให้ไปหลบไปหลีกในถ้ำในเขา ให้ไปหลบไปหลีกตัวนะ ให้ไป อยู่ในที่สงบสงัด มีอาสังสคณิกาไม่คลุกคลีไม่วุ่นวายกับผู้กับคน ไม่เอาผู้คนมาวุ่นวายกับตัว มีสติปัญญาที่จะหลบหลีก ปลีกตัวของตัวเอง ให้เป็นผู้ไม่เป็นคนไม่คลุกคลี กับสกุลรุนชาติใดๆทั้งนั้น สกุลนั้นสกุลนี้สกุลโน้น เลยกลายเป็นชาติของสกุลต่างๆไปเสีย อันนั้นเขาเรียกว่า เป็นคนคลุกคลีนะ วิริยารัมภาทีนี้ถ้าเราทำได้อย่างหลายๆข้อดังที่กล่าวมาแล้ว เราก็สะดวกในการประกอบความภาคความเพียรของเรา ทางจงกรมก็มีโอกาสได้เดินได้ปฏิบัติ วันๆอยู่กับทางจงกรมกี่ชั่วโมงวันหนึ่ง อยู่กับที่นั่งสมาธิกี่ชั่วโมง อยู่กับการสวดมนต์ภาวนากี่ชั่วโมงตัวเราเองผู้ทำเองนั่นแหละรู้เอง ไม่มีใครรู้ทราบเท่ากับตัวของเราเอง อันนี้วิริยารัมภาเวลาประกอบความภาคความเพียรก็มี ยิ่งยุ่งเหยิงกับผู้คนมากก็ยิ่งยุ่งกันเยอะแยะไปหมด อันนี้เป็นประการสำคัญเหมือนกัน ถ้าใจยังไม่สิ้นจากกิเลสก็จะเที่ยวไปยุ่ง ถ้าท่านผู้ใดสิ้นแล้วก็ไปยุ่งเหยิงกับใครก็ตามสมควร ท่านคงมีธรรมในตัวท่านอยู่แล้วล่ะ แต่สำหรับใจดวงไหนที่ยังมีปัญหาอยู่ก็อย่าเที่ยวยุ่ง ยุ่งกับคนมากก็เรื่องมาก รู้มากยังเรื่องมากเลยต้องรู้พอดีพองาม ให้พอเหมาะพอควรพอสม เรียกว่าวิริยารัมภา ศีล รักษาศีลตัวเองให้ดีให้ ศีลของตัวเองสะอาดสะอ้าน ไม่ด่างพร้อยเป็นศีลที่พระอริยะเจ้าทรงสรรเสริญที่เรียกว่าอริยกันตศีล สมาธินี่ความ แน่นหนามั่นคงในจิตใจ <coughs> ความตั้งมั่นดี เหมือนรากฐานของตึกของเสา ถ้ารากฐานมันดีสร้างไปยังไงมันก็ไม่พัง เหมือนกันสมาธิดีในตัวของเรา จะทุกข์จนทนโลกจะลำบาก จะได้มาเสียไป หรือจะป่วยจะไข้จะตายหรือจะไม่ตายก็ตาม ก็มีจิตใจมั่นคงอยู่อย่างนั้น ก็ไม่เป็นไปตามสังขารคือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนใจไม่โอนเอียงไปกับของพวกนี้ ไม่โอนเอียงไปกับราบสักการะ กับ โลกธรรมก็ไม่โอนเอียงไปกับโลกธรรมได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ ทั้งหมดนี้เรียกว่าโลกธรรม ธรรมที่มันหมุนไปให้กับคนตื่นเต้นไปกับมัน และเสียใจดีใจไปกับมัน ถ้าเรามีสมาธิ ใจเราก็มั่นคงไม่หวั่นไม่ไหว แม้นไม่สงบ แม้นไม่สว่างก็ยังไม่หวั่นไม่ไหว เพราะปักมั่นในสิ่งที่มันถูกเหมือนเสาเขื่อน ท่านจึงว่ายาทินดะคีโลปตวิงสุโตสิยาจตุภิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุประมังสัพปุริสังวดามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ พอรู้เรื่องอริยสัจเรียนรู้อริยสัจ มันเหมือนเสาเขื่อนจิตนี้ไม่หวั่นไม่ไหว นี่เรียกว่าสมาธิ สมาธิจึงเป็นสัมมาสมาธิแบบนี้ ปฏิบัติไปเท่าใดมันก็ไม่ผิดวิปริตวิปลาสหรอก เพราะเป็นสัมมาสมาธิดีไปเท่านั้นเท่านั้น นี่แหละหลักปฏิบัติปัญญาความรอบรู้ ในตัวของเราตัวเขาตัวท่าน มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตปัญญายะปริสุทธิติ ปัญญาวัฒเนนะเสยโยปัญญาประเสริฐกว่ายศกว่าทรัพย์ ปัญญานี้เป็นเครื่องทำให้เราบริสุทธิ์สะอาด เพราะดำเนินด้วยสติด้วยปัญญาของเรามีสมาธิเป็นเครื่องหนุน มีศีลเป็นเครื่องหนุนขึ้นมา อันนี้แหละเรียกว่าท่องอาคมทรงวินัยในใจของเรา จากนั้นวิมุตติหลุดพ้น มันเป็นผลจากข้อปฏิบัติดังที่กล่าวมานั่นแหละ มันจะไปไหนเสีย นี่แหละเจดีย์เคลื่อนที่ได้ ก็คือใจนั้น ได้สงบระงับสว่างในจิตใจ ได้มีศีลมีธรรมเต็มเปี่ยมในหัวใจดังที่ว่ามานั่นแหละ อันนี้แหละเหมือนถอดเสี้ยนหนามเหมือนถอดโรคทางกายโรคทางใจออกไปเสียด้วย โรคทางกายก็ไม่เป็นทุกข์ไปกับมันเสีย โรคทางใจก็ถูกถอดออกไปเสีย โรคทางใจนี่แหละสำคัญ เมื่อมันถูกถอดออกไปแล้วร่างกายมันจะผุจะพังก็เรียกว่าเป็นธรรมดาตามกาลเวลาของมัน อะไรมันจะหมดไปจากตัวเรา เราก็ทราบเราก็รู้เท่ารู้ทัน สิ่งพวกนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ให้เราได้ปฏิบัติได้ประพฤติ โดยตรงโดยดีเถอะโดยชอบเถอะ จะเป็นผลาอานิสงส์เป็นผลแห่งคุณงามความดี ที่เกิดขึ้นในตัวของเรา ดังนั้นผู้ฉลาดพึงดำเนินตนให้ฉลาด โดยเฉพาะฉลาดในทางธรรม อย่าไปฉลาดในทางโลกนะอาตมาเป็นสามเณร เคยฝันว่าหลวงปู่มั่นมาเตือน เณร <laughs> ฉลาดให้ฉลาดในทางธรรมนะอย่าฉลาดในทางโลก หลวงปู่มั่นมาเตือนตั้งแต่เป็นสามเณร ฉลาดให้ฉลาดในทางธรรมอย่าฉลาดในทางโลก เณรนี่ ให้ฉลาดในทางธรรมนะอย่าฉลาดในทางโลก ท่านเตือนใน ความฝันในนิมิตนั้นยังไม่ลืม นี่เหมือนกันญาติโยมทั้งหลายให้เราฉลาด ที่จะอยู่สบายตายสะดวก อยู่คนเดียวสบายตายคนเดียวก็สะดวก อยู่สบายตายสะดวกไปให้สุดกุดให้ถึง นี่แหละข้อประพฤติปฏิบัติถึงว่าท่องอาคมทรงวินัยในตัวของเรา เราก็มีข้อปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้ ปฏิบัติ ให้มันถึงธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงมากน้อย ถึงไม่ถึงก็เรานั่นแหละรู้เองอีกนั่นแหละ จะเอาใครมาตรวจสอบทดลองเรา เรานี่แหละตรวจสอบทดลองเรานี่สัมมากรณังเสยโยทุกวินาที ตรวจตราจิตใจของเราให้ เต็มเปี่ยมในหัวใจของเราทุกวี่ทุกวัน หลักธรรมหลักปฏิบัติเหล่านี้เราควรน้อมเข้ามา สู่จิตใจของเราเสียให้มาก ปฏิบัติให้ดีงามในจิตใจของเรายิ่งยิ่งขึ้นไป นี่เป็นหลักประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่เราควรได้ประพฤติปฏิบัติในวันนี้พูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เป็นข้ออรรถข้อธรรม เตือนกันทุกวัน ผู้พูดนี่เตือนตัวเองก่อนก่อนจะไปเตือนผู้อื่น สอนตัวเองก่อนก่อนจะไปสอนผู้อื่น พร่ำสอนตัวเองชั้นใดก็ไปบอกผู้อื่นชั้นนั้น พูดอย่างใดก็ต้องทำอย่างนั้น ผู้ทำนั่นแหละก็คือผู้พูด ผู้พูดนั่นแหละก็คือผู้ทำ ทั้งทำทั้งพูด อันนั้นก็มาจากจิตใจของผู้พูดผู้ทำนั่นแหละ นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน เป็นข้ออรรถข้อธรรมในวันนี้ สาธุกับทุกคนขอความสุขความเจริญความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาละวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรเจเวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร